เธอใส่ชุดอะไรอ่ะ
อย่ามาล้อฉันนะเฟ้ยเอ้ย
เออจะรู้จะขอโทษขอโทษขอโทษจริง
อย่าไม่นะเอาเลย ไอ้นี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ย ฟาวี่ไม่ต้องมาเลย ไม่ต้องมาเลย เอ้ยฉันกลัวนะ อย่าเข้ามาใกล้นะเฟ้ย บอกไว้ก่อนอย่าเข้ามาใกล้
ๆเออเก็บขอพายหน่อย อ๋อ
ไม่ นี่แม่งเลย
เฮ้อ อะไรวะ เฮ้อ
เอ้ยฉันจะแก้ตัวยังไงอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
<laughs>
เออ เออเออเอฟเฟกต์จังวะ แม่งเอ้ย ซอสพริก